สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการ download ข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียม Sentinel-1 นะครับผม หลังจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ผมได้ทำการสอนวิธีการ download ข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียม Landsat 8 แล้วก็ Sentinel-2 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ทุกท่านสามารถที่จะคลิกเข้าไปรับชมย้อนหลังได้ทางเพจแล้วก็ทางช่อง YouTube ของผมได้นะครับผมเอาลงไว้อยู่นะครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะมา สอนนะครับโหลดข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียม Sentinel-1 นะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการใช้ข้อมูลนะครับในการทำงานหรือน้องๆคนไหน ที่ต้องการใช้ข้อมูลตัวนี้เพื่อทำ thesis และงานวิจัยจบนะครับผมก็ขอแนะนำตัวเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ ESA นะครับผม ESA ตัวนี้นะครับซึ่งมีทั้งSentinel-1 Sentinel-2 แล้วก็ Sentinel-3 นะครับให้ทุกท่านเลือกใช้ได้อย่างอิสระเลยนะครับผม สำหรับขั้นตอนเรามาดูกันนะครับ ให้ทุกท่านนะครับคลิกเข้ามา ที่ Google นะครับแล้วก็ทำการ search นะครับคำว่า download Sentinel-1 นะครับจากนั้นนะครับให้คลิก ที่ตัวเว็บไซต์แรกนะครับ Open Access Hub ตัวนี้นะครับคลิกเข้ามานะครับ โอเคเมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับให้เลื่อนลงมานะครับแล้วคลิกคำว่า Open Hub เข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะทำการเปิดหน้าต่างเว็บไซต์ ESA นะครับผม เมื่อเข้าสู่เว็บไซต์แล้วนะครับหน้าต่างเว็บไซต์ก็จะประมาณนี้นะครับผม ให้เราทำการล็อกอิน เข้าใช้งานทุกครั้งนะครับผมไม่งั้นมันจะไม่สามารถ download ข้อมูลไปใช้ได้นะครับ ทุกท่านต้องมี username และ password ก่อนนะครับผมสำหรับท่านไหนที่ยังไม่มีนะครับให้มาทำการกรอกรายละเอียดนะครับเพื่อที่จะลงทะเบียน ขอรับ username และ password ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับการ สอนการ ลงทะเบียนตัวนี้นะครับ ซึ่งมันจะเป็น คลิปมีคลิปสอนอยู่นะครับผม ใครที่มีแล้วก็ให้กด เข้าใช้งานเลยนะครับใส่ username และ password เข้ามาเลยนะครับผม แล้วกด login เข้ามานะครับผม ทีนี้เมื่อล็อกอินเสร็จนะครับให้เราเลื่อนหาพื้นที่ศึกษาเรานะครับหรือพื้นที่ที่เราต้องการที่จะทำการ download นะครับ ซึ่งในครั้งนี้นะครับผมจะเลือกเป็นพื้นที่ อำเภอน้ำพองนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับตรงรูป layer map layer ตัวนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนชนิดของแผนที่นะครับ ได้หลากหลายนะครับ ได้ 3 แบบนะครับผม ผมเลือกเป็นอันสุดท้ายแล้วกันนะครับ ก็ซูมหาพื้นที่ ทีนี้เราเจอแล้วนะครับ เมื่อเราเจอพื้นที่ที่เราต้องการแล้วให้เรามาคลิกที่ Switch to Navigation Mode ตัวนี้นะครับ คลิก 1 ครั้งนะครับ จากนั้นนะครับลากครอบพื้นที่ให้เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ลากเสร็จปุ๊บปล่อยนะครับ ปล่อยเสร็จปุ๊บให้เรามาทำการกำหนดข้อมูลรายละเอียดนะครับ วันเดือนปีที่เราต้องการที่จะ download นะครับ ให้มาคลิกตั้งค่าตรงนี้นะครับอันนี้เป็นวันเริ่มต้นนะครับ วันเดือนปีเริ่มต้น ผมจะเซตเป็น เดือนมกราคมนะครับ เริ่มต้นคือวันที่ 1 นะครับ วันสิ้นสุดนะครับ ก็จะเป็น 30 เมษายนนะครับ ทุกท่านเลือกตามที่ทุกท่านอยากต้องการที่จะใช้ได้เลย นะครับ เมื่อเรากำหนด วันเดือนปีของข้อมูลภาพถ่ายเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาติ๊ก เลือกนะครับ ข้อมูลภาพที่เราต้องการใช้นะครับ ซึ่งในครั้งนี้เราต้องการใช้ Sentinel-1 ให้เราติ๊กที่ตรงนี้นะครับผม เมื่อติ๊กเสร็จนะครับ มันจะมีรายละเอียดให้เรากำหนดอยู่นะครับ คือ Satellite Platform ตัวนี้นะครับ มันจะให้เราเลือกว่าเราต้องการ ใช้ผลิตภัณฑ์ภาพเนี่ยเป็น S1A กับ S1 หรือ S1B นะครับผม ซึ่ง งานของท่านน่าจะระบุมาแล้วแหละว่า ต้องการที่จะให้ท่านใช้ S1A หรือ S1B นะครับผม มันจะมีข้อแตกต่างกันอยู่นะครับ แต่อันนี้ผมจะเลือกเป็น S1A นะครับ ซึ่งในงานวิจัยผม แต่ในงานวิจัยผมนะครับ ผมจะไม่กำหนดนะครับ คือผมจะ ใช้ทั้งสองแบบ ผมก็จะไม่กำหนดตัวนี้นะครับ ก็เป็นอย่างนี้ให้ปล่อยให้ว่างเปล่าไปเลยนะครับ แต่ถ้าต้องการเจาะจงก็เลือกเป็น S1A นะครับ ตัว polarization ตัวนี้จะเป็น ค่าการสะท้อนนะครับ แบบแนวตั้งแนวนอนนะครับ แนะนำนะครับให้เลือกเป็นอันสุดท้ายนะครับ VV บวก VH นะครับผม ส่วน relative orbit นะครับอ่านผิด ตัวนี้จะเป็นการกำหนดวงโคจรนะครับที่เรา select นะครับผม product type ตัวนี้นะครับ มันจะเป็น เหมือนผลิตภัณฑ์ข้อมูลนะครับที่ เราต้องการใช้นะครับ Sensor Mode นะครับ Sensor Mode ก็จะเป็นตัว ข้อมูล ที่เราต้องการที่จะวิเคราะห์แบบเจาะจง เจาะจงว่าเราต้องการ ใช้ตัว SM เซนเซอร์แบบ SM แบบทะลุน้ำได้อะไรแบบนี้ครับผม ซึ่งผมจะไม่อธิบายละเอียดมากนะครับ เพราะว่าบางตัวผมก็ไม่รู้นะครับ เผื่ออธิบายไปแล้วมันผิดนะครับผม ตัว Collection ตัวนี้ก็ไม่ได้กำหนดนะครับ ที่กำหนดก็มีกำหนดอยู่แค่ 2 ช่องตัวนี้นะครับ จากนั้นก็กดค้นหาไปได้เลยนะครับผม ก็รอก่อนนะครับ ช้านิดนึง โอเค เมื่อเราได้แล้วนะครับ มันจะมี ตัว orbit ของภาพถ่ายนะครับ หรือวงโคจรของภาพถ่ายนะครับ ซ้อนมาเยอะๆ เป็นสีแดงๆนะครับ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ทีนี้วิธีการ นะครับ การเลือกใช้ภาพนะครับ ให้เราเลือกใช้ภาพที่มันครอบคลุมกับพื้นที่ที่เรา select ไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับ อย่างเงี้ย ที่ผมติ๊กถูกเนี่ย เห็นไหมครับ บริเวณภาพนี้นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ เพราะว่าถือว่าครอบคลุมพื้นที่ศึกษาของเรานะครับ มีภาพในอีก ภาพนี้ก็ถือว่าครอบคลุมนะครับ แต่ว่ามันจะเอียงไปคนละทาง เพราะว่ามันคนละแนววงโคจรนะครับผม อันนี้จะไม่ครอบคลุมนะครับ ทีนี้นะครับ เวลาเรามั่นใจว่าเราจะเลือกภาพนี้นะครับสมมติผมเลือกภาพวันที่ 23 นะครับ เดือนเมษายนนะครับ ปี 2563 นะครับ ให้เราติ๊กถูกอย่างนี้นะครับ ให้เราเช็คแล้วนะครับว่า ภาพนี้มันครอบคลุมแล้วนะครับ ให้เราคลิกตรงนี้เลยนะครับ Download Product นะครับ มันก็จะขึ้นตัวรูป ตัวหนังสือซ้อนๆกันเนี่ยครับ เป็นไฟล์ zip นะครับ แล้วก็แสดงการดาวน์โหลดอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็ให้เราคลิกตรงนี้แล้วก็ Show in folder นะครับ ก็ถือว่า เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ